It's all about humanity.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Mark AP อีกเช่นเคยนะครับมาอัปเดตข่าวสารกันแบบสดใหม่ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ลงไปในส่วนของรูปย่อของชุดที่จะมาใน patch หน้านะครับผมที่จะมาในการอัปเดตครั้งหน้านั่นแหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชาย หรือว่าชุดผู้หญิงก็เอาให้ดูไปหมดแล้วนะครับผมที่เป็นรูปย่อนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าชุดไหนเนี่ยจะมาแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเป็นเจ้าตัวสกินปืนกันบ้างนะครับผมว่า patch หน้าเนี่ยจะมีสกินปืนอะไรมาบ้างแล้วก็ปืนไหนที่มีการแจกฟรีบ้างนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าสกินปืนแจกฟรีเนี่ยแจ๋วมากๆเลยจะเป็นปืนอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากจะทราบกันพอสมควรนะครับเกี่ยวกับการปรับ skill ตัวละครโครโนนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งก็ควรมีติดตัวไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบางคนก็เล่นเป็นสายโครโนนะครับผมบางคนก็เล่นเป็นลิงนะครับผมแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนจะเลือกเล่นนะครับผมแต่ว่าโครโนเนี่ยบอกได้เลยว่าคนเล่นเยอะมากๆซึ่งมันก็เคยโดนปรับมาแล้วใน patch ก่อนหน้านี้นะครับผมโดน nerf ไปแล้วหนึ่งรอบรอบนี้มันก็ยังจะโดน nerf อีกนะครับผมเราจะมาดูกันว่าการที่มีประกาศยืนยันออกมาว่าโครโนจะโดนปรับเนี่ยมันจะโดนปรับในส่วนของ skill อันไหนบ้างของตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะมีอยู่ไม่กี่อันหรอกนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปรับอะไรบ้างยังจะพอเล่นได้อยู่หรือเปล่านั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นสกายอ่าสกินสกายวิงใหม่นะครับผมที่บอกได้เลยว่ามันเท่มากๆนะครับผมคือเอ่อที่เราเคยพูดถึงกันไปเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวมังกรนะครับผมสีแดงซึ่งมันก็ยังไม่เอาเข้ามานะครับผมแต่ผมว่าไม่นานเนี้ยน่าจะเอาเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่หลายๆคนอยากจะทราบกันก่อนเลยดีกว่าก็น่าจะเป็นโครโนนะครับผมโครโนก็เป็นตัวละครในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับผมก็ skill ตอนนี้เป็นการสร้างสนามพลังนะครับผมป้องกันความเสียหายหกร้อยหน่วยซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเอฟเฟกต์จะอยู่เป็นเวลา แปด วินาที cooldown หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วินาทีนั่นเองอันนี้ก็เป็น skill ที่อยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง skill การโดนปรับของมันดีมากดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรที่มันลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นบ้างนั่นเองหนึ่งเลยนะครับผมความคล่องตัวยังคงเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับผมความคล่องตัวไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดเนาะแล้วก็ ระยะเวลานะครับผมระยะเวลาในการเอ่อเป็นวงเนี่ยเป็นวงของโครโนเนี่ยปกติมันจะเป็น แปด วินะครับผม แปด วิซึ่งเราก็หลายๆคนเนี่ยที่เล่นเทพๆเนี่ยก็น่าจะแบบเซตระเบิดกะระยะเวลาถูกกันแล้วนะครับผมเป็น แปด วินาทีเนาะการปรับใหม่นะครับผมก็จะเป็นการลดระยะเวลาการกางโดมของโครโนลงนะครับผมจาก แปด วินาทีเป็น เจ็ดจุดห้า วินาทีถามว่ามันมีผลเยอะไหมในการบวกนะครับผมในระยะเวลาการบวกเนี่ยเสี้ยววินาทีก็มีความหมายนะครับผมเสี้ยววินาทีก็มีความหมายจริงๆนะครับผมก็ลดลงเหลือเอ่อลดลงเหลือแปดเอ่อ เจ็ดจุดห้า นะครับผมจาก แปด วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ cooldown นะครับผมหลังจากที่มีการเพิ่มมาแล้วเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิมันก็ยังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีก สิบ วินั่นเองนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีก็เอ่อหก สามสิบแปดนะครับผม สาม นาทีเลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา พอสมควรนะพอสมควรนะแต่ว่าถ้าเราแบบเล่นเดินบ้างแคมบ้างเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีผลอะไรมากนะครับผมเดินบ้างเดินบวกปุ๊บเปิดโคโน่เสร็จแคมป์นะครับผมอันนี้พูดถึงการเล่นโซโล่นะแคมป์พอรอโคโน่เสร็จก็ค่อยออกไปบวกใหม่อันนี้ถือว่ายังไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการเล่นโซโล่แล้วแบบใช้โคโน่นะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการปรับ skill ของโคโนสเฟียมีการเพิ่มนะครับผมเพิ่มระยะเวลา cooldown จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาของ skill จาก แปด วิเป็นเอ่อ เจ็ดจุดห้า วินั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการปรับโคโน่นะครับผมใครมีความคิดคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดพูดคุยกันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีผลอะไรมากแต่ว่ามันก็ ระยะเวลาที่มันแบบจวนตัวจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีบางช็อตที่มันเอ่อเป็นไปได้นะครับผมแบบพลิกพลิกเกมได้เลยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราไปดูเป็นเจ้าตัวสกายวิงใหม่กันดีกว่านะครับผมสกายวิงใหม่ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเรือโจรสลัดนะครับผมเป็นสกายวิงแบบว่าขี่ลงมาจากเครื่องบินนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเจ้าตัวเอ่อม้าเพกาซัสนั่นแหละนะครับผมคือม้าเพกาซัสเนี่ยมันมาแล้วนะครับผมแต่ว่ามังกรเนี่ยยังไม่มานั่นเองนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเรือโจรสลัดสีทองนะครับผมยังกับออกมาจากเอ่อเอ่อการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับผมนะ <laughs> เท่มากๆนะครับผมแถมยังมีแบบโจรสลัดฟาโรห์อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็มีหมวกโจรสลัดอยู่ตรงหัวเรือนะครับผมเป็นรูปปั้นหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมหัวกะโหลกแบบ pirate เลยนะครับผมแล้วก็มีปีกเป็นแบบ ใบเรือนะครับผมใบเรือก็เป็นปีกด้วยนะครับผมเท่มากๆเลยสำหรับสกายวิงตัวนี้คาดว่าจะเสียเพชรเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมสกายวิงตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับผมสวยไม่แพ้กับเจ้าตัวมังกรเลยนะครับผมผมว่าผมว่าตัวนี้น่าใส่กว่าตัวมังกรอีกนะสำหรับผมนะครับผมอันนี้คือสำหรับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของสกายวิงใหม่ก็ต้องมารอดูกันว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมจะมาในแบบรูป กิจกรรมวงล้อแบบม้าหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูสกินปืนใน patch หน้ากันมาดีกว่าว่าจะมีปืนอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมแทบจะเกือบเกือบจะทั้งหมดแล้วแหละนะครับผมเกือบจะทั้งหมดแล้วที่มีอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมที่จะอัปเดตมาใน patch หน้านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงอย่างแรกกันเลยดีกว่าด้านบนซ้ายนะครับผมอย่างแรกเลยตรงเอ่อตรงไหนล่ะตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะก็จะเป็นสกิน Ice Wall นะครับผมกำแพงลายเสือนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมเป็นกำแพงแบบเหมือนกำแพงจริงๆเลยนะครับผมคือสีมันเหมือนมากๆนะฮะ แล้วก็สกินต่อไปนะครับผมจะเป็นสกินอัพสีเขียวนะครับผมสังเกตจากสกินลายของมันแล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีนะครับผมว่าจะมาเป็นของแจกใน rank นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครอ่าเป็นปืนที่มีลายของตัวละครนั่นเองนะครับผมก็เป็นสกินปืนอัก แจกฟรีสกินแรกนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ดิสกินที่สองเนี่ยเพราะว่ามันเคยมีแจกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมที่แบบ อยู่เฉยๆ จี เอ็ม นึกอยากจะแจกก็แจกขึ้นมาเลยนะครับผมนะก็เป็นสกินเอ่อที่มีการแจกฟรีนะครับผมแล้วก็ค่าสถานะเนี่ยต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอะไรนะครับผมสำหรับเจ้าตัวอัพตัวนี้นะครับผมตัวละครชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับผมนะเป็นตัวละครที่มันมานานแล้วแหละนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปจะเป็น เอ็ม โฟร์ ทองนะครับผม เอ็ม โฟร์ ทองก็หลายๆคนน่าจะพอเดาได้ว่ามันมาแบบรูปแบบไหนนะครับผมก็เป็นของรางวัลสำหรับแรงค์ สี่ วี สี่ ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับผม เอ็ม โฟร์ ก็ตอนนี้เนี่ยคือแบบฮอตมากๆฮอตฮิตมากๆเลยนะครับผมสำหรับ เอ็ม โฟร์ นะคือพอใส่ของแต่งปุ๊บเนี่ยกลายเป็น god ทันทีเลยยิ่งเลเวลสามนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับลากหัวขึ้นแบบสบายๆเลยนะครับผมสำหรับ เอ็ม โฟร์ ในตอนนี้นั่นเองสรุปก็เป็นสกินปืนแจกฟรีนะครับผมสองสกินเลยไม่ว่าจะเป็นสกินปืนอักสีเขียวนะครับผมหรือว่าเป็น เอ็ม โฟร์ ทองนั่นเองแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นสกินของอาวุธระยะประชิดกันบ้างนะครับผมก็น่าจะเป็นสกินของมีดหัวตัด ซึ่งมันก็เคยมาแบบเอ่อรูปลักษณ์แบบนี้มาแล้วรอบหนึ่งที่เป็นสีส้มนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับผมออกแนวแบบเทนนิสเทนนิสอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมก็เป็นสกินมีดหัวตัดนั่นแหละต่อไปนะครับผมเรามาดูแถวที่สองกันบ้างสกินที่หนึ่งก็จะเป็นสกินของปืนใหม่ Kingfisher นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็หลายๆคนน่าจะชอบนะเพราะมันลั่นค่อนข้างที่จะเร็วแต่ว่ากระสุนหมดไวมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวสกิน Kingfisher เออสำหรับเจ้าตัวปืนอ่า Kingfisher ตัวนั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าสกินปืนน่าจะเป็นสกินปืนแรกของปืนนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นกรอซ่ากันบ้างนะครับผมสีแบบโหม่วงดำลายกะโหลกโคตรจะเท่เลยคือกรอซ่าในช่วงนี้ก็ฮิตพอสมควรนะครับผมหลังจากที่มีอ่าสกินสกินที่บวกเจาะเกราะสองมานะครับผมบอกได้เลยว่า ใครจับเนี่ยถือว่า god มากๆ ลากหัวมันมากๆ ยิงแรงจัดๆนะครับนะก็เป็น skin หนึ่งนะครับผมใน patch หน้าที่จะมาสำหรับกอซ่านั่นเอง แล้วก็ถัดไปจะเป็น skin ปืนใหม่กันบ้างนะครับผมสำหรับแถวที่สอง skin ที่สามนั่นเอง ก็เป็นลูกซองแบบใหม่นั่นเองเนาะที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้วว่ามันจะมาใน patch หน้านั่นเองก็เป็น skin ปืนแรกของมันนะครับก็เป็น skin ปืนนี้เลย เป็นออกแนวแบบสีแดงๆหน่อยนะครับผมไม่รู้จะเป็น skin ปืนแจกฟรีสำหรับโทเค็น rank หรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอดูกันเนาะ แล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น skin ลูกโม่เป็น skin แถวที่สาม skin ที่หนึ่ง skin ลูกโม่ skin แรกนะครับผมตัวนี้ก็มีลายเป็นแบบคลื่นน้ำทะเลนะครับผมคลื่นน้ำทะเลสวยมากๆเลยนะครับใครแบบสาย สี่ วี สี่ เนี่ยไม่ควรพลาดเลยสำหรับเจ้า skin ลูกโม่ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคาตานะเหมือนที่เราเคยพูดกันไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็จะไม่ขอพูดถึงมากแล้วกันนะครับผมเพราะเราพูดถึงกันไปในคลิปที่แล้วไปแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็น skin อะไรผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับที่นวดแป้งอะนะครับผมนะคาดว่าน่าจะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็น skin ไม้เบสบอลนะไม่ก็ skin มีดหัวตัดเอ้ยเอ้ยอันอันบนน่ะมันเป็น skin ไม้เบสบอลหรือว่า skin มีดหัวตัดผมจำไม่ได้นะครับผมใครจำได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันเพราะผมอะสุ่มไม่ทันนะครับผมไอ้เจ้าตัวสีส้มนะครับผมนะแล้วก็ skin อ่าที่นวดแป้งเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็น skin อะไรเหมือนกันนะครับผมไม่ skin ไม้เบสบอลก็ skin มีดหัวตัดนี่แหละต่อไปนะครับผมก็จะเป็นลูกอ่าเขาเรียกว่าวอลเลย์บอลนะครับผมก็น่าจะเป็น skin ระเบิดนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นสกานะครับผมมีเป็นสกาลายอะไรเนี่ยน่าจะเป็นลายมังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเป็นสีน้ำเงินออกครีมครีมหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็น skin สกาเอ่อ skin เดียวนะครับผมใน patch หน้านั่นเองเนาะก็จะมาคู่กับ เอ ซี แปดสิบ เลยนะครับผมลายเหมือนกันเลย คือสกาในตอนนี้เนี่ยผมว่ามันก็เล่นได้นะพอแบบเราใส่แม็กดำเข้าไปเนี่ยผมว่าเฟี้ยวเลยงัดหัวง่ายมากผมลองเล่นแล้วต่อไปก็จะเป็น skin ปืนใหม่เหมือนกันนะครับผมเป็น snipe ที่สามารถยิงฮิวเพื่อนได้นะครับผมยิงแบบเอ่อตอนเล็งเนี่ยมันจะไม่ล็อกเป้าให้นะครับผมแต่ว่าพอเล็งไปเนี่ยโคตรแรงแรงถึง เก้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นปืน เอ ซี แปดสิบ นะครับผมก็เป็น skin ที่มาคู่กับสกานั่นเอง แล้วก็ skin ต่อไปนะครับผมปืนพาราฟอลนะครับผมปืนจิ้วๆนั่นเองนะครับผมยิงแปลกๆแต่ว่าโคตรแรงนะครับก็เป็นลายประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็จะมาคู่กับ skin Woodpecker นั่นเองนะครับผมในเอ่อแถวที่สี่นะครับผม skin ที่สองตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมตัวไหนตัวนี้เด็กตัวนี้ดินะครับผมนะก็มาพร้อมกับ Woodpecker เลยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น skin เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่จะมาคู่กับลูกโม่นั่นเองนะครับผมก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับที่เอ่อผมจับคู่ไว้ให้นะครับผมก็จะมีตามที่บอกไปเลยนะครับจะมีเป็นเอ่อ skin ตัวปืนใหม่คู่กันสองปืนนะครับผมลูกโม่คู่กับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม สกาคู่กับ เอ ซี แปดสิบ นะครับผมแล้วก็ skin พาราฟอลคู่กับ Woodpecker นั่นเองน่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ เอ่อ skin อาวุธระยะประชิดคาตานะกับข้างๆคาตานะเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมาคู่กันหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปนั่นเองก็จับคู่กันให้ดูประมาณนี้ละกันนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกิจกรรมในวันนี้กันมาดีกว่าซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมรอคอยมากๆมีเสื้อบอลใหม่มาเข้ามานะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้รอคอยเสื้อบอลแต่อย่างใดแต่ผมรอคอยเจ้าตัวกางเกงตัวนี้ครับกางเกงกระดูกครับ Dead Party มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าบอกเลยว่าโคตรอยากได้นะครับผมคือมันรอนานมากๆแล้วนะครับผมจัดไป token Tiger โอเคโอเคสวยนะครับผมน่าจะแลกได้แล้วหรือเปล่าโหมันมีให้แลกแบบแต่เป็นเซตอย่างเดียวเลยอ่ะมันไม่มีแบบไอ้นี่เลยอ่ะหรือผมจะแลกเป็นหนึ่งร้อยสิบไปเลยแล้วกันเฮ้ยผมเอาชุดผู้หญิงมันจะแพงไปปะวะมันเยอะนะหนึ่งร้อยสิบอ่ะ สองพันเพชรแล้วกันนะฮะโอเคลบเจ็ดร้อยไปนะครับสวยเปิดไปเปิดไปโอ้โหหมวกออกมาเปิดรัวๆเปิดรัวๆโอ้โหชุดผู้หญิงออกสวยเอาโทเค็นไปทำอะไรวะเนี่ยหน้ากากออกอีกโทเค็นมีหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับผมน่าจะแลกเป็นเออเมื่อกี้ชุดผู้หญิงออกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเออเอาเป็นชุดผู้ชายและการอย่างเดียวนะครับผมไม่เปลืองนะฮะโอเคก็ได้มาแล้วนะครับผมนี่เป็นไงเราแล้วก็อีกหกสิบเก้านะครับผมเอ่อค่อยไปสุ่มเอาทีหลังแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหมดเยอะแล้วนะวันนี้นะครับผมก็เป็นกางเกง Dead Party นะครับผมซึ่งผมก็อยากได้มานานแล้วนะครับผมนี่นักแข่งหลายคนชอบใช้นะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสวยดีนะฮะแต่ว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่มันฮิตมากๆเลยช่วงนี้กระแสมันก็ตกไปเยอะแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู